สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 13 กันยายนนะครับเรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือการให้สัมภาษณ์ของอาร์เน่อ สล็อตครับในก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเบิร์นลี่ในวันพรุ่งนี้นะครับประเด็นต่างๆเนี่ยก็อย่างที่ผมจั่วหัวเอาไว้นะครับและอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือการเล่นลูกเซตพีซครับการ coaching ลูกตั้งเตะผมได้ไปขยายความต่อจากสิ่งที่ลูอิส ซิลเขาได้พูดไว้นะครับในเนื้อหาหน้าเว็บไซต์ของ Daily Mail ครับซึ่งผมก็ไปเก็บสถิติต่างๆเพื่อที่จะนำมาเรียบเรียงให้เพื่อนๆได้รับฟังกันในคลิปนี้เนี่ยแหละครับมันน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับเรื่องนี้การเล่นลูกเซตพีซซึ่ง เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักเนี่ยรบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับซึ่งเป็น partner กับช่องผมนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้และใครที่อยากจะปรึกษาก่อนเนี่ยสามารถไปปรึกษาได้เลยนะครับจากผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีนะครับ ในช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับและใครที่สั่งซื้อผ่านช่องทางของผมเนี่ยจะมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ เอาโอเคมาเริ่มที่เนื้อหาแรกกันเลยครับอาร์เน่อ สล็อตครับเขาก็พูดคุยก่อนเกมที่จะแข่งขันกันในสุดสัปดาห์นี้นะครับพูดถึงประเด็นต่างๆครับทั้งเรื่องของวันตลาดซื้อขายนักเตะวันสุดท้ายเรื่องของมาร์เกอีเรื่องของเฟเดริโกเคียซ่าแล้วก็เรื่องอเล็กซานเดอร์อิซัก มาพูดถึงวันสุดท้ายของตลาดดีกว่า อาร์เน่อ สล็อตบอกว่าวันสุดท้ายเนี่ยมันมีเรื่องเกิดขึ้นเยอะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะครับ สิ่งที่ตัวเขาเนี่ยพอใจมากที่สุดก็คือลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลอเล็กซานเดอร์อิซักได้สำเร็จครับจากการทำงานของริชาร์ดฮิลส์กลุ่มเจ้าของทีมแล้วก็ทุกคนเนี่ยทำงานกันอย่างหนักมากครับเพื่อให้ดีลนี้ลุล่วง มันเป็นเรื่องดีต่อสโมสรต่อแฟนบอลต่อผู้เล่นรวมถึงตัวอาร์เน่อ สล็อตเองด้วยครับ ความพยายามทั้งหมดนำมาซึ่งการเซ็นสัญญาอเล็กซ์นะครับ แล้วก็เรื่องมาร์เกอีครับก็บอกว่ามันคงจะเป็นเรื่องตลกนะครับถ้า จะปฏิเสธว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงกับการคว้าตัวเกอีนะครับซึ่งลิเวอร์พูลเองอยากได้ตัวเขาจริงๆครับเพราะเราพยายามอย่างเต็มที่ ซึ่งถ้ามันมีโอกาสที่จะเสริมได้อีกเนี่ยเราก็จะทำแต่ถามว่ามันจะเกิดขึ้นในมกราคมนี้หรือในซัมเมอร์หน้าอาร์เนอร์บอกว่าเขาจะไม่บอกนะครับแต่ตอนนี้เขากำลังคิดถึงเกมเจอกับเบิร์นลี่นะครับก็มันก็เป็นเรื่องปกติเลยครับที่ผู้จัดการทีมเนี่ยจะไม่พูดอะไรมากนักเกี่ยวกับ ตลาดซื้อขายนะครับที่ผ่านมา อาร์เน่อ สล็อตเองเขาก็จะไม่ไปพูดว่าเอ้ยอยากได้คนนั้นคนนี้หรืออะไรแบบนี้เขาจะให้ทีมงานเบื้องหลังเนี่ยเขาไปทำงานตัวส่วนตัวเขาก็มีหน้าที่พูดคุยกับสื่อแล้วก็เนี่ยถ้าโดนถามเรื่องแบบนี้เขาก็จะปฏิเสธอย่างที่ล่าสุดที่เขาปฏิเสธว่าจะกลับไปคว้ามาร์เกอีหรือเปล่าในมกราคมนี้หรือว่าในซัมเมอร์หน้านะครับ นอกจากนี้นะครับสล็อตยังบอกว่าในเรื่องของแนวรับเนี่ย ก็ยังมีอีบูกับเฟอร์จิล ฟานไดค์นะครับที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเจอกับอาร์เซนอลรวมถึงโจโกเมสด้วยยังมีโจนี่เลโอนี่นะครับแล้วก็มีวาตารุเอนโดแล้วก็ไรอันกาเฟนแบก ดังนั้นว่าไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่มีผู้เล่นแนวรับนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละในเมื่อเราไม่สามารถที่จะเก็บคว้า KE ได้ก็ต้องใช้ตัวผู้เล่นที่มีอยู่นะครับ ส่วนเรื่องของเฟเดริโกเคียซ่าครับกับการที่ไม่ได้ใส่ชื่อเคียซ่าไปในชุดลุยศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ อาร์เนอร์เนี่ยก็บอกว่าแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับผู้จัดการทีมครับแล้วก็เป็นเรื่องยากสำหรับเคียซ่าเช่นเดียวกัน เขาเองก็ไม่ได้มีความสุขกับการตัดสินใจนี้ครับแต่เขาเนี่ยเข้าใจเหตุผลนะครับเขาตอบกลับมาแบบที่คุณเนี่ยอยากได้ยินจากนักเตะครับและเคียซ่าจะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยทีมในบอลถ้วยรายการอื่นๆรวมถึงในลีกด้วยครับเคียซ่าทำงานหนักมากครับในช่วงที่ผ่านมาเพื่อที่ให้ตัวเองเนี่ยพร้อมสำหรับเกมต่อๆไปซึ่งมันสำคัญกว่าสิ่งที่นักเตะพูดซะอีกครับก็คือจะ ประมาณว่าสิ่งที่เคียซ่าเนี่ยเขาแสดงออกมาจากพฤติกรรมจากอะไรแบบนี้เนี่ย มันมากมายกว่าสิ่งที่เคียซ่าจะพูดอีกครับก็คือเหมือนว่าการกระทำอ่ะเห็นมากกว่าคำพูดนะครับกับการที่เนี่ย อาร์เน่อ สล็อตเขาพูดถึงเคียซ่านะครับแสดงว่าเคียซ่าเป็นคนที่ทำงานหนักมากจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้พูดอะไรเยอะครับแล้วก็แสดงออกมาให้โค้ชได้เห็นว่าตัวเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะฝึกซ้อมแล้วก็เต็มที่มากครับทำงานหนักเพื่อที่จะให้ได้ลงเล่นนะครับ ต่อมาเรื่อง อิซักกันดีกว่า ก็มีได้พูดถึงอเล็กซานเดอร์อิซักด้วยนะครับ ก็บอกว่าคุณอาจจะไม่เชื่อนะถ้าจะบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้พูดคุยกับอิซักมากนะครับ ผมโทรหาเขาหลังจากเซ็นสัญญาเสร็จแล้วอิซักเองก็ต้องกลับไปที่สวีเดนในช่วงเวลาพักเบรกทีมชาติเนี่ย 99% ผมจะปล่อยนักเตะให้ไปอยู่กับ ผู้จัดการทีมชาติดูแลนะครับ ผมส่งข้อความหาเขาแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้นครับแต่ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายวันครับหลายสัปดาห์เพื่อที่จะทำความรู้จักเขา สิ่งที่เรามีเนี่ยก็คือวัฒนธรรมที่ยอดเยี่ยมครับเราเลือกนักเตะจากคุณภาพของเขาผมรู้ดีว่าเขาเนี่ยเก่งขนาดไหนเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพมากเพียงใด ผมคิดว่ามันเปรียบเทียบสถานการณ์กันไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของทีมที่ต่างกันหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ผมรู้สึกมาตลอดนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังขาดผู้เล่นเกมรุกอีกหนึ่งคนและตอนนี้ อาร์เน่อ สล็อตเองก็มีความสุขเอามากๆที่ได้ตัวอิซักเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับการพูดถึงอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ แล้วก็พูดถึง ในเรื่องของการ ทางเลือกด้วยในเกมเจอกับเบิร์นลี่ย์ อาร์เน่อ สล็อตบอกว่านักเตะมีความฟิตดีครับเราได้ฝึกซ้อมนักเตะเกือบหมดเป็นครั้งแรกในสัปดาห์นี้ยกเว้นคนเดียวนะครับก็คือเคอร์ติสโจนส์ครับที่มีบาดเจ็บจากเกมล่าสุดและจะไม่พร้อมสำหรับเกมเจอกับเบิร์นลี่ย์นะครับแต่ที่เหลือเนี่ยนักเตะที่ไปทีมชาติมาก็กลับมาแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นเสมอไปดังนั้นเราดีใจที่ทุกคนฟิตครับต้องชื่นชมผู้จัดการทีมชาติสวีเดนและก็อีกหลายคนด้วยนะครับรวมถึงไรอันกราเฟนแบร์กที่ได้ลงเล่นให้กับเนเธอร์แลนด์นัดเดียวคือนัดที่2เนี่ยกราเฟนแบร์กไม่ได้ลงเล่นก็ถือว่าได้เป็นการพักไปในตัวด้วย นอกจากนี้อาร์เน่อ สล็อตยังมีการพูดถึงฮาวิเอเลียตด้วยครับแล้วก็ บอกว่า ก็หวังที่จะให้เอเลียตเนี่ยไปได้สวยกับที่แอสตันวิลล่านะครับซึ่งนอกเหนือจากเอเลียตแล้วก็ยังมีหลุยส์ซีอาร์สที่กำลังไปได้สวยกับเบเยิร์นมิวนิกไทเลอร์มอร์ตันเองก็เช่นเดียวกันที่ลียงสิ่งนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าเราสามารถส่งต่อผู้เล่นไปยังสโมสรอื่นได้ดีครับมันเป็นผลประโยชน์ของทั้งฮาวิและก็ทุกคนครับ เขาไม่ได้ลงเล่นมากนักนะครับแล้วก็เขาเนี่ยพยายามทำทุกอย่างเพื่อสโมสรและเขาเองก็สมควรได้รับคำชมสำหรับสิ่งนั้น นักเตะแบบเอเลียตครับคือเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ลีกได้นะครับเขาเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีครับและนั่นเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของทีมนักเตะที่ไม่ลงเล่นมากนักแต่ยังมีทัศนคติที่ถูกต้องนะครับนี่คือสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตเขาชื่นชมในตัวฮาวิเอเลียตนะครับ เขามีประมาณนี้สำหรับสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตเขาได้พูดไว้นะครับแล้วก็ มา ประเด็นหลักเลยที่ผมอยากนำเสนอมากในการ เล่นลูกเซตพีซของลิเวอร์พูล คือตอนแรกเนี่ยผมไปอ่านในบทความของ Daily Mail Daily Mail Plus Exclusive นะครับเขียนโดย Louis Steele เขาก็มีการพูดถึง Aaron Briggs ครับ พูดถึง Aaron Briggs ในเชิงที่ว่าเนี่ย Briggs ยังมีงานหนักที่ต้องทำนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนก็มองว่าลูกเซตพีซหรือลูกนิ่งเนี่ยเป็นจุดอ่อนของลิเวอร์พูล แล้วทีนี้พอผมอ่านมันเป็นบทความสั้นๆประมาณสัก5บรรทัดได้มั้งประมาณนั้นแหละแล้วผมก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติม มีเรื่องของสถิติอะไรมากมายเลยแล้วก็ มาเจาะจงด้วยว่าตอนนี้โค้ชที่จะดูแลเรื่องลูกเซตพีซของลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้ กลายเป็นแอรอนบริกส์เต็มตัวแล้วนะครับแอรอนบริกส์ก่อนหน้านี้เขาจะทำงานหลายอย่างเดี๋ยวมาพูดคุยกัน มาฟังเลยดีกว่าว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นอย่างไร คือตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องย้อนไปก่อนนะ ทั้งซัมเมอร์เนี่ย หลายๆคนเขาไปโฟกัสที่การซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลใช่ไหมครับมีการลงทุนไปหลายร้อยล้านปอนด์ครับแล้วก็การปล่อยนักเตะไปอีกหลายร้อยล้านปอนด์เช่นเดียวกันแต่สิ่งหนึ่งที่มันอยู่แบบเงียบๆและคนอาจจะไม่ให้ความสำคัญมากนักก็คือการผ่าตัดทีมงานสตาฟที่ศูนย์ฝึก AXA Training Center นะครับ ไอ้เรื่องนี้มีการปรับเปลี่ยนมาตั้งแต่ช่วงแรกๆของซัมเมอร์ 2025 และไล่ตั้งแต่โจนี่ฟรามบองฮอสเข้ามา มีชาบี้บาเลโลเข้ามามีโคลินสจวตเข้ามาซึ่งทั้งหมดนี้เข้ามาแทนจอห์นนี่ไฮติงกาฟาเบียนออสแล้วก็คลาวดิโอทัฟเฟเรลนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงในช่วงแรกๆของ ทีมสตาฟลิเวอร์พูล กระทั่งล่าสุดครับก็มีการคว้าลุยส์เฟร์นันโดอูเบลนะครับในตำแหน่งโค้ชดูแลการพัฒนารายบุคคล ซึ่งเนี่ย มันอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดีเลยครับในการเล่นลูกเซตพีซถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าการมาของอูเบลเนี่ยจะเปิดทางให้แอรอนบริกส์ จะรับผิดชอบงานโค้ชลูกเซตพีซแบบเต็มตัวเลยนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยต้องแบ่งเวลาไปควบคู่กับการภารกิจพัฒนาผู้เล่นแล้วก็ซึ่งตอนนี้ไอ้ตำแหน่งเนี้ยได้ถูกสืบทอดไปยังอูเบลแล้ว ตำแหน่งของบริกส์เนี่ยเขาทำงานควบคู่กันไป เราย้อนไปก่อนก็คือตำแหน่งโค้ชดูแลการพัฒนานักเตะรายบุคคลแล้วก็เรื่องลูกนิ่งแน่นอน คนเราจะทำงาน2อย่างพร้อมกันแล้วมันให้ดีมันเป็นเรื่องยากนะอันนี้เนี่ยตอนนี้บริกส์เองก็ได้ มาจับงานโค้ช ลูกเซตพีซแบบเต็มตัวแล้ว แต่ที่จริงเนี่ยการเปิดรับสมัครโค้ชลูกตั้งเตะเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีการเปิดหา บุคลากรเข้ามาตั้งแต่หน้าร้อนปี 2024 แล้วนะครับก่อนที่สุดท้ายจะมอบหมายให้บริกส์เนี่ยทำหน้าที่นั้นโดยมีรายงานว่า สโมสรจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเนี้ยจริงๆก็ต่อเมื่อเจอคนที่โดดเด่นแต่ทีนี้พอไม่เจอใครเขาก็ยังใช้บริกส์ทำหน้าที่มาตลอดครับ ชัดเจนว่าตอนนี้ ในเมื่อหาใครไม่ได้คนคนนั้นที่จะทำหน้าที่นี้ก็คือบริกส์ครับ และเพื่อยืนยันความไว้วางใจนะครับลิเวอร์พูลก็ได้ดึงลูอิสฮาร์โมนีมาจากเซาแธมป์ตันด้วยเข้ามารับหน้าที่นักวิเคราะห์ลูกเซตพีซทีมชุดใหญ่ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความมั่นใจในแนวทางที่กำลังถูกใช้ในตอนนี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับทีมสตาฟชุดใหม่ก็พอจะทราบดีเลยครับว่ายังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกมากเลยครับ มีข้อมูลของ WhoScored นะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ถึงขั้นยอดเยี่ยมในการป้องกันลูกตั้งเตะเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ซึ่งฤดูกาลที่แล้วถึงแม้จะไม่ได้ยอดเยี่ยมแต่ลิเวอร์พูลก็สามารถ กรุยทางไปสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ซีซั่นก่อนลิเวอร์พูลเสียไปทั้งหมด 9 ประตูจากลูกตั้งเตะคิดเป็น 22% ของจำนวนประตูที่เสียทั้งหมดในฤดูกาลที่แล้วครับ แต่ทีนี้สาเหตุหลักๆมันก็มาจากที่ลิเวอร์พูลมีเกมรับเหนียวแน่นและการที่ทีมเกมรับเหนียวแน่นจะถูกเจาะเนี่ยก็คือถูกเจาะในเรื่องของลูกเซตพีซเนี่ยแหละ แต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยก็คือ อาร์เซนอลซึ่งเป็นทีมที่ให้เป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านลูกตั้งเตะเนี่ยกลับเสียประตูจากวิธีการนี้ไปถึง 14 ลูกเลยนะครับมากกว่าลิเวอร์พูลอีก ถึงแม้อาร์เซนอลจะมีสถิติเกมรุกการเล่นลูกนิ่งที่ดีแต่เรื่องของเกมรับมือในเรื่องของลูกนิ่งเขาก็เสียถึง 14 ลูก เป้าหมายของลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คือการยกระดับไปไล่บี้ทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับโดยเฉพาะการป้องกันลูกฟรีคิกจากทางด้านกว้าง ที่ถูกเน้นว่าเป็นหนึ่งในจุดที่ต้องเร่งพัฒนาให้ดีขึ้น ไมเคิลคอกซ์นะครับนักวิเคราะห์จาก The Athletic ครับเขาเพิ่งชี้ให้เห็นเมื่อไม่นานมานี้ครับว่าแท็กติกใหม่ในการถอยลงไปเล่น ป้องกันลูกตั้งเตะจากระยะแนวลึกเนี่ยอาจจะช่วยบรรเทาปัญหาที่ผ่านมาได้ในระยะยาวแต่อีกด้านหนึ่งครับลิเวอร์พูลกลับมีสถิติอยู่เพียงระดับกลางในเรื่องของการโจมตีลูกตั้งเตะเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับโดยทำได้เพียงแค่10ประตูเท่านั้น เอาจริงๆมันก็เป็นตัวเลขที่น่าผิดหวังนะครับหากเทียบกับอาร์เซนอลที่ยิงได้มากกว่า5ลูก ความแตกต่างตรงนี้เนี่ยอาจกลายเป็นตัวตัดสินในเส้นทางลุ้นแชมป์ที่มันขับเคี่ยวนะครับหรือกระทั่งหากทั้งสองทีมเนี่ยต้องเจอกันเองในแชมเปี้ยนส์ลีก ความเป็นจริงนะครับจุดที่น่าดึงดูดที่สุดสำหรับการเป็นทีมที่ทำประตูจากลูกตั้งเตะได้อย่างต่อเนื่องก็คืออะไรก็คือมันเป็น จุดตัดสินที่ว่าไม่ว่าคุณจะเล่นดีหรือเล่นแย่เนี่ยการได้ประตูจากลูกนิ่งเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อผลการแข่งขันได้เลยนะครับ การมีวิธีการซ้ำๆที่จะช่วยให้ได้ประตูเนี่ยโดยไม่จำเป็นต้องเล่นให้ดีที่สุดเสมอไปมันนับเป็นเครื่องมือที่มีคุณค่าครับ ถ้าย้อนไปเนี่ยในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วครับข่าวดีที่ เริ่มจะมีมาให้เห็นก็คือลิเวอร์พูลยิงได้ถึง5ประตูจากลูกตั้งเตะในช่วง7เกมสุดท้ายก็จะมีลูกที่เฟอร์จิลฟันไดยิงใส่เวสต์แฮมเทรนต์อาร์โนทำใส่เลสเตอร์ฟันไดทำใส่เชลซีโคดี้คาโปทำใส่อาร์เซนอลแล้วก็ โดมินิกโซบอสไลที่ทำใส่ไบรตัน อย่างไรก็ตามครับ จากที่มีว่าจะมีแววดีนะในช่วงปลายซีซั่นนี้แต่มาถึงตอนนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลทำได้เพียง1ประตูจากลูกตั้งเตะเท่านั้นครับก็คือเกิดขึ้นในเกมล่าสุดนี่แหละที่เจอกับอาร์เซนอลจากลูกฟรีคิกของ โดมินิกโซบอสไล อีกทั้ง ในการเสียประตูลิเวอร์พูลก็เสียประตูในลูกเซตพีซไปแล้ว2ลูกครับในเกมเจอกับนิวคาสเซิล สถิติยังชี้เห็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสร้างโอกาสยิงจากลูกตั้งเตะได้เพียง8ครั้งเท่านั้นนะครับคิดเป็นค่า XG เนี่ยเพียง 0.55 เท่านั้นครับตามหลังเชลซีที่นำเป็นอันดับ1 17 ครั้งครับ XG เนี่ยก็คือ 2.61 ส่วนอาร์เซนอล 15 ครั้งครับ XG 2.34 ซึ่งมันห่างไกลมากๆเลยนะครับที่ลิเวอร์พูลจะตามหลัง2ทีมนี้อยู่ กระนั้นก็ดีครับยังมีเหตุผลที่ยังสามารถมองโลกในแง่ดีได้ว่า ระบบใหม่เนี่ยจะเริ่มให้ผลลัพธ์ได้มากขึ้นหากได้เวลาในสนามซ้อมเพิ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อลูก กลางอากาศในเรื่องของเกมบุกเนี่ยได้รับการสร้างความแข็งแกร่งกับการเข้ามาของอเล็กซานเดอร์อิซัคที่มีส่วนสูงถึง6ฟุต4นิ้วหรือว่าอูโกเอกิดิเก้เนี่ยที่มีส่วนสูงไม่ต่างกับอิซัคก็คือ6ฟุต3นิ้ว รวมถึงการมีการวางบอลยาวที่แม่นยำของเฟรนวิสหรือว่าโดมินิกโซบอสไลเนี่ย มันก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีอาวุธในการเล่นลูกเซตพีซมากขึ้นหรือว่ามีอาวุธในการเล่นลูกกลางอากาศมากขึ้น หากลิเวอร์พูลสามารถยกระดับผลงานได้ทั้งเกมรุกและเกมรับจากลูกตั้งเตะได้แล้วจริงๆแหละพวกเขาก็จะมีเส้นทางสู่ชัยชนะมากขึ้นในฤดูกาลนี้ขณะเดียวกันก็สามารถลดโอกาสการทำประตูจากคู่แข่งได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อหาเรื่องของลูกเซตพีซที่ผม เรียบเรียงมาสรุปให้เพื่อนๆได้รับฟังกันก็คือสรุปเลยก็คือ ไอรอนบิกจะมารับงานลูก เซตพีซแบบเต็มตัวนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไปทำงานควบคู่ทั้งโค้ชพัฒนาศักยภาพนักเตะแล้วก็ coaching ของลูกเซตพีซไปด้วยและตอนนี้เขาก็มีทีมงานใหม่ที่เข้ามาอย่างลูอิสฮาร์โมนีที่จะมาเป็น นักวิเคราะห์ลูกเซตพีซของทีมชุดใหญ่ ก็รอดูกันครับว่า ผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับการเล่นลูกเซตพีซของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ผมอยากให้จับตาในเรื่องของการเล่นลูกเตะมุม เรื่องของการเล่นลูกฟรีคิกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา หลายต่อหลายคนอาจจะเห็นว่าเวลาลิเวอร์พูลเล่นรับมือลูกตั้งเตะหรือว่าลูกเตะมุมเนี่ยเขาจะใช้ตัวเล็กตามไปประกบตัวใหญ่ มันก็มีเหตุผลเหมือนกันนะครับเรายังจะเห็นว่าอย่างแม็กลิสเตอร์ตัวเล็กจะไปประกบกับผู้เล่นที่สูง190เซนติเมตรทำไมไม่ให้ฟานไดหรือว่าโกนาเต้ไปประกบล่ะ คำถามคือ ถ้าเกิดการชิงกันแล้วอ่ะชิงคู่ละคู่เอาฟานไดกับไปดวลกับตัวใหญ่ของฝั่งตรงข้ามสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดมีการมงโฉกชงมาหน้าประตูหรือว่ามีการอะไรอย่างเงี้ย ไอคนที่เก็บกินเนี่ยที่เหลือจะเป็นคนตัวเล็กหมดอันนี้พอเห็นภาพไหม การที่ให้ตัวเล็กไปประกบ ตัวใหญ่ถ้าเดี๋ยวนี้ลูกเตะมุมเนี่ยจะมีการเล่นลักษณะหลายๆแบบการเปิดไปเสาไกลแล้วโขกย้อนออกมาทีเนี้ยในการโขกย้อนมาเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มีตัวใหญ่ที่จะคอยเก็บกินหน้าปากประตูแล้วเนี่ยมันเสียเปรียบ นั่นคือจุดที่ชี้เป็นชี้ตายในการทำประตูเลยฉะนั้นแล้ว กับการที่ให้ตัวเล็กไปประกบก่อนในเบื้องต้นเนี่ย มันก็ถือว่าอ่ะโอเคคุณไปประกบตรงนั้นแล้วแต่คุณจะให้ฟานไดกับโคนาเต้เนี่ยคอยเก็บกินไงเก็บกินจังหวะ2อะไรประมาณนี้นะครับ คือในลักษณะรูปแบบการเล่นเนี่ย ลิเวอร์พูลคงศึกษามาแหละว่าแต่ละทีมเนี่ยจะเล่นลูกเซตพีซยังไงจะเปิดเข้ามาแล้วโขกเลยโขกทำประตูเลยหรือว่าเปิดมาแล้วเล่นแบบจังหวะ2อะไรเงี้ยซึ่งไอการเล่นจังหวะ2เนี่ยก็ต้องเอาตัวใหญ่ตัวหรือตัวสูงเนี่ยมาคอย เก็บตกในบอล2เนี่ยครับเนี่ยประมาณนี้แหละในการเล่นลูกนิ่งในการรับมือคู่แข่งนะครับ ก็รอดูเลยในเกมเจอกับเบิร์นลี่ย์เดี๋ยวมา จับตาเลยว่าการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรครับในการเล่นลูกเซตพีซนะครับโอเคเนื้อหาในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับมาพูดคุยกันแบบง่ายๆก็สิ่งที่ผมสรุปจาก กับเรื่องที่ผมก็ไปหาข้อมูลมานะ ใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากพูดคุยอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ในคลิปนี้นะครับส่วนในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับแน่นอนก็คือการพรีวิวเกมเจอกับเบิร์นลี่ย์นะครับ จะมีเกร็ดรายละเอียดต่างๆครับแล้วก็มีเรื่องของอัปเดต ผู้เล่นว่าใครที่มีโอกาสได้ลงสนามบ้างแล้วก็ ประมาณนี้แหละในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับ อ๋อแล้วก็คืนนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมจะบรรยาย ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผ่านมากับโมโนเนี่ยผมก็จะพากย์ฟุตบอล แชมเปี้ยนชิพลีกเอิงฝรั่งเศสคาราบาวคัพ แล้วก็ลีกทัวร์อะไรพวกนี้ คืนนี้แหละ ผมจะได้พากย์เต็มตัวแล้วในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับในคู่ ที่สนามเซลเฮิร์สพาร์ค ให้ไปดูเองว่าผมพากย์คู่ไหนสนามเซลเฮิร์สพาร์คนะครับใบ้กันแค่นี้แหละเป็นไม้2นะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับการให้ เสียงบรรยายเกมพรีเมียร์ลีกครั้งแรกของผมนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในเรื่องของการพรีวิวเกมที่จะบุกไปเยือนเบิร์นลี่ย์นะครับวันนี้ผม hossalonso ขอตัวแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ